สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดของน้องๆชั้นป.4 ค่ะหน้าที่ 90 นั่นเอง หน้าที่ 90 นี้นะคะ ก็จะมาเป็นการบอกความหมายอธิบายแล้วก็การฝึกใช้คำค่ะ ข้อที่ 1 ก็คือให้เราเขียนคำอ่านให้ถูกต้องใช่ไหมคะก็แค่ 5 ข้อเองเนาะเราก็มาดูกันค่ะว่าเราจะอ่านคำนี้ว่ายังไงแล้วเราก็จะไปเขียนคำอ่านกัน การเขียนคำอ่านนะคะ ก็คืออ่านยังไงเขียนอย่างนั้นตรงตามมาตราทุกคำนะคะ ไม่มีตัวสะกดตัวอื่นนะนอกจากตัว อย่างเช่นแม่กลอย่างเงี้ยค่ะ ตัวไหนที่ออกเสียงแม่กล เราเจอนอนเนนแต่เวลาเราเขียนออกมาก็ต้องเขียนเป็นนอนหนูนะคะ ทุกคำเนี่ยต้องเป็นคำที่มันตรงตามมาตราเลย ไม่มีตัวแปลกๆนะคะ แล้วก็เวลาเขียนเว้นแต่ละพยางค์เนี่ยก็ขีดแดดไว้ด้วยอะขีดแดดยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยคำแรกค่ะอ่านว่ายังไงคะ สมดุลใช่ไหมคะสมดุลจริงๆคำนี้อ่านได้2อย่างนะคะ สมดุลก็ได้สมมดุลก็ได้นะคะมะออกเสียงอะกึ่งเสียงพอสมมดุลแบบนี้นะคะ เวลาเขียนคำอ่านค่ะ สมใช่ไหมก็สอโอมสมค่ะปกติเลย ส่วนคำว่าดุล ดุลน้องๆเห็นไหมคะว่ามันเป็นลอลิงลอลิงอยู่ในแม่กลเพราะฉะนั้นเขียนออกมาก็จะเป็นดออุนอดุลแบบนี้นะคะหรือว่าสมมาดุลใช่ไหมสมมาดุลก็อ่านได้ก็สอโอมอสม แล้วก็ขีดแดดปื๊บแบบนี้นะคะ แล้วก็มออะมะ เหมือนเดิมค่ะดออุนอดุลนะอันนี้คือการเขียนคำอ่านนะคะ ต่อมาคำที่2ค่ะอ่านว่าอย่างไรเอ่ยอ่านว่า ไปรษณีย์ใช่ไหมคะคำนี้อ่านว่าไปรษณีย์อ่ะไปรษณีย์ออกเสียงปรออกเสียงควบกล้ำถ้าเป็นคำควบกล้ำก็ยกมาทั้ง2ตัวเลยนะคะไม่ยกมาแค่ตัวเดียวแบบนี้นะคะ ไม่ไปตัวเดียวนะ ต้องไปนะคะไป สะล่ะสะสอฤาษีใช่ไหมคะสอฤาษีเนี่ยคำว่าสะจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า เป็นสอฤาษีสระอะแบบนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ มันต้องเป็นสอเสือสระอะนะคะ ไม่มีตัวแปลกๆนะบอกแล้วนะคะ แล้วก็ขีดไปนีล่ะนีนีก็เปลี่ยนจากนอนีเป็นนอหนูนะคะนออีนีมันก็จะได้ไปรษณีย์แบบนี้นะคะ ต่อมาคำที่3อ่านว่าไงคะคำที่3อ่านว่าโคตรนาอ่ะโฆษณา คอระฆังเสียงคอควายใช่ไหมคะคอโอโคตรนะคะโคตรดอเด็กด้วยโคตรแล้วก็สะใช่ไหมคะสะปื๊บแล้วก็นออานาโฆษณานะคะอ่ะออกเสียงพร้อมกันโฆษณาไม่โคนะคะโคตรโฆษณาโอเคต่อมานะคะอันที่4คำที่4นี้อ่านว่ามนุษย์อวกาศใช่ไหมคะมนุษย์อวกาศถ้าอ่านช้าๆจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าอ่านเร็วๆก็เป็นมนุษย์อวกาศ ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะก็อ่านยังไงเขียนอย่างนั้นเขียนไปมะมออะมาเลยนออุดอนุษมนุษย์คำนี้อ่านว่าอะวะใช่ไหมคะออะวะอะวะแล้วก็ กาศมนุษย์อวกาศมันก็จะได้รูปออกมาแบบนี้นั่นเองนะคะต่อมาคำที่5คำที่5อ่านว่าดวงตราไปรษณียกร ดวงตราไปรษณียกรนะคะเขียนยังไงอ่านว่าดวงใช่ไหมคำแรกก็ดวงไปเลยดวงตราล่ะตราเป็นคำควบกล้ำก็ต้องเอามาทั้งต่อเต่าทั้งรอเรือนะคะดวงตราไปรษณีย์เขียนไปแล้วก็เอามาทั้งปอปลาทั้งรอเรือเหมือนเดิมไปรสะ สะแล้วก็นีใช่ไหมคะแล้วก็ ยา คำว่ากรล่ะกรเป็นรอเรือแบบนี้เขียนง่ายๆก็เขียนกอนกรค่ะ ก็จะได้ดวงตราไปรษณียกรแบบนี้นะคะตั้งแต่ข้อ1ถึงจนถึงข้อ5ก็จะเขียนแบบนี้เลยสมดุลนะคะหรือว่าสมดุลก็ได้ไปรษณีย์โฆษณามนุษย์อวกาศดวงตราไปรษณียกรนะคะ ต่อมาอันที่2นะคะข้อที่2เนี่ยเขาบอกว่าให้เลือกอักษรมาผสมให้เป็นคำที่มีความหมายตรงกับข้อความที่เขากำหนดมาให้นะคะให้ตรงกับข้อความที่เขากำหนดมาให้เลยนะคะคำแต่ละคำเนี่ยนะคะเราไปดูกันที่อันแรกค่ะอันแรกเขาเรียงมาให้เป็นกอไก่สระโอลอลิงหอหีบลอลิงสระอาแบบเนี้ยเราจะเรียงยังไงให้มันออกมามีความหมายว่าอื้ออึงหรือว่าเอิกกระเริกหรือว่าวุ่นวายนะคะน้องๆคะมีข้อสังเกตก็คือให้ดูตรงนี้ใช่ไหมคะนี่อันนี้เป็นช่องใหญ่ๆช่องใหญ่ๆแปลว่าก็จะต้องบรรจุพยัญชนะหรือสระที่มันตัวใหญ่กว่าเพื่อนในนี้อันไหนตัวใหญ่กว่าเพื่อนสระโอสระโอเพราะฉะนั้นสระโอเข้ามาอยู่ข้างบนนี้นะคะ สระโอเริ่มคิดออกหรือยังคะว่าคำไหนที่มันแปลว่าวุ่นวายแบบเฮ้ยคนวุ่นวายมากเลยก็คือคำว่าโกลาหลค่ะโกลาหล เนี่ยมันจะแปลว่าวุ่นวายนะคะเหตุการณ์โกลาหลก็คือเหตุการณ์มันวุ่นวายนั่นเองต่อมาอันที่2ค่ะอันนี้สลับที่กันแค่นิดเดียวค่ะพอเรียงกันใหม่เขาก็จะได้ความหมายออกมาว่าข้อกำหนดที่เขาวางไว้เป็นหลักเกณฑ์หลักเกณฑ์ค่ะหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรเกณฑ์กฎเกณฑ์ใช่ไหมคะดอชดากอเอแล้วก็นอเนนตัวไรการันตัวทอนางมนโทแล้วก็การันนะคะกฎเกณฑ์ต่อมา ข้อที่3เรียงกันมาแบบนี้แต่จะได้ความหมายว่ามีคำได้ความหมายออกมาว่าชาววัยในการกล่าวแก้หรือโต้ตอบได้ฉับพลันก็คือมีอะไรที่มันใช้คู่กับคำว่าไหวพริบค่ะตืดๆไหวพริบก็คือเป็น ปอปา เป็นตอปะตักปฏิภาณไหวพริบนะคะก็คือการโต้ตอบได้ฉับพลันเฮ้ยคนนี้ปฏิภาณไหวพริบดีจังเลยคือสามารถคิดคำพูดออกมาได้รวดเร็วแบบนี้นั่นเองนะคะทีนี้ก็ต่อมาเปิดมาหน้าที่91ต่อมานะคะอีก2ข้อ อันนี้นะคะคำที่4เนี่ยบอกว่าพอเรียงกันแล้วจะได้ความหมายว่าพื้นความรู้ความสามารถพื้นความรู้ความสามารถอันนี้คำแรกเรียงมาถูกแล้วนะคะมันคือภูมิอะไรสักอย่างพอพาพอสำเภาสระอูมอม้าสระอิอาภูมิอะไรคะที่เป็นความรู้ความสามารถภูมิปัญญานั่นเองนะคะข้อที่4ภูมิปัญญา ต่อมาค่ะ ข้อที่ 5 มีความหมายว่าน่ารังเกียจหรือน่าเกลียดน่ากลัวใช่ไหมคะน่ารังเกียจเลยหรือว่าน่าเกลียดน่ากลัวเนี่ย จะใช้คำว่าขะอะไรคะ ขะยะขะแหยงนั่นเองอ่ะก็จะเรียงออกมาว่าขะยะขะแหยง ก็มีความหมายว่าแบบเฮ้ยฉันรู้สึกขยะแขยงเจ้าสิ่งนั้นมากเลยคือฉันแบบรังเกียจเจ้าสิ่งนั้นอะไรแบบนี้นะคะโอเคมาทบทวนกันอีกรอบนะคะข้อที่2ข้างบนนี้อันแรกคือโกลาหลนะคะมีความหมายว่าอื้ออึงเอิกกระเริกแล้วก็วุ่นวายอันที่2นะคะคือคำว่ากฎเกณฑ์นะคะหมายถึงข้อกำหนดที่วางไว้เป็นหลักแล้วก็เป็นหลักเกณฑ์นั่นเองข้อที่3ก็คือคำว่าปฏิภาณนะคะก็คือเชาวไวในการกล่าวแก้หรือโต้ตอบได้ฉับพลันข้อที่4ค่ะก็คือคำว่าภูมิปัญญาเขาจะมีความหมายว่าพื้นความรู้ความสามารถนะคะและข้อที่5นะคะก็คือคำว่าขยะแขยงก็คือหมายความว่าน่ารังเกียจหรือว่าน่าเกลียดน่ากลัวนะคะนี่ก็จะมีแค่2ข้อนี้นะคะส่วนที่เหลือไว้ติดตามต่อใน EP หน้ากดติดตามหรือ Subscribe ไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย